สวัสดีครับ จากห้างหุ้นส่วนจำกัด thaiwaterstore นะครับ วันนี้มารีวิวชุดเครื่องกรองน้ำดื่มอุตสาหกรรมเป็นระบบ Reverse Osmosis หรือว่าระบบ อาร์ โอ นะครับ ตัวที่ท่านเห็นนะครับก็จะเป็นชุดกรองน้ำระบบ อาร์ โอ เป็นระบบออโต้นะครับ เป็นระบบ Complete Set นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยปั๊ม สอง ตัวนะครับ ก็จะมีปั๊มน้ำดิบแล้วก็ปั๊ม High Pressure นะครับองค์ประกอบหลักนะครับก็จะมีปั๊มเป็นปั๊มหนึ่งแรงม้านะครับ เพื่อที่ดูดน้ำดิบไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาหรือว่าน้ำบาดาลนะครับ เป็นปั๊มขนาดหนึ่งแรงม้านะครับ ควบคุมด้วยหัว Pressure Control ปั๊มนะครับ อันนี้ก็จะสูบน้ำขึ้นมานะครับ ผ่านระบบถังกรอง Pre-treatment นะครับ ถังกรอง Pre-treatment ก็จะเป็นระบบถังกรองไฟเบอร์กลาสขนาดกว้าง สิบสอง นิ้วสูง ห้าสิบสอง นิ้วนะครับ ก็ความจุของสารกรองนะครับ บรรจุได้ถังละ เจ็ดสิบห้า ลิตร ซึ่งเราจะใส่สารกรอง สาม ชนิดลงไปนะ เพื่อเพื่อที่จะปรับสภาพน้ำในแหล่งน้ำดิบ ไม่ว่าจะเป็นน้ำบาดาลหรือน้ำประปาก่อนนะครับ ซึ่งจะมีชุดหัวออโต้วาล์วนะครับ เป็นตัวควบคุมตั้งโปรแกรมล้างย้อนกลับสารกรองแต่ละชนิดได้นะครับ โดยการตั้งเวลาที่โปรแกรมของหัวออโต้วาล์วนะครับ ส่วนชุดถังแรกนะครับ เราจะใส่เป็นสารกรองแมงกานีสรวมกับแอนทราไซต์ก่อนนะครับ คุณสมบัตินะครับ แล้วก็จำนวนสารกรอง เจ็ดสิบห้า ลิตรนะครับ กรองพวกตะกอนดินโคลนสนิมเหล็กในน้ำนะครับ ก็จะมีสารจำนวน เจ็ดสิบห้า ลิตรบรรจุในถังแรกนะครับ ส่วนถังที่สองนะครับ ถังกลางก็จะเป็นถังขนาดเท่ากันนะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ เราจะใส่เป็นสารกรองคาร์บอนนะครับ เพื่อที่ดักจับดูดซับพวกคลอรีนกลิ่นเหม็นนะครับ พวกสารเคมียาฆ่าแมลงต่างๆนะครับ ใส่ไปในถังกลาง เจ็ดสิบห้า ลิตรนะครับ ส่วนถังที่สามนะครับ ซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นถังกรองเรซินใส่จำนวน เจ็ดสิบห้า ลิตร กรองจับพวกหินปูนลดความกระด้างของน้ำนะครับ พวกแคลเซียมนะครับ คราบสีขาวนะครับ ทำให้น้ำไม่มีหินปูนนะครับ ผ่านมาจากระบบถังกรองเบื้องต้น สาม ถังนะครับ ก็จะทำให้น้ำสะอาดคร่าวๆ ก็จะมาที่ชุดกระบอก housing ยาว ยี่สิบ นิ้ว ตัวนี้จะเป็นตัวใส่ไส้กรอง ห้า ไมครอนนะครับ จะเป็นไส้กรอง sediment หรือว่าไส้กรอง พี พี นะครับ ความละเอียด ห้า ไมครอน ดักจับพวกเศษดินเศษทราย สารแขวนลอยนะครับ จะผ่านมาที่ตัวปั๊ม High Pressure นะครับ ก็จะเป็นปั๊ม หนึ่งแรงครึ่งนะครับ สิบเอ็ด ใบพัดนะครับ ก็จะสร้างแรงดันน้ำที่ผ่านระบบ ถังกรอง softener มานะครับ Pretreatment ก็จะดันเข้าไปที่ตัวชุดกระบอก ไส้กรองบรรจุ membrane นะครับ membrane นะครับ เราจะใช้ membrane ขนาดกว้าง สี่ นิ้วยาว สี่สิบ นิ้วนะครับ ซึ่งจะมีความละเอียด นะครับของเยื่อกรองอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอนนะครับ ก็จะกรองเฉพาะน้ำบริสุทธิ์หรือว่า เอช ทู โอ ทำให้น้ำที่ออกจาก membrane สะอาดบริสุทธิ์มากนะครับ สามารถกรองความสกปรกในน้ำได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็น น้ำที่สะอาดมากๆ ใช้ในการอุปโภคนะครับ แล้วก็บริโภคก็ได้นะครับ ก็เป็นน้ำที่สะอาดมากๆ ระบบหนึ่งนะครับ ชุดชุดกรองระบบ อาร์ โอ นะครับ รุ่น สิบสอง คิว ต่อวัน เป็นชุดประกอบสำเร็จรูปนะครับ โครงสร้างก็จะเป็นสแตนเลสสตีล สามศูนย์สี่ นะครับ ก็ระบบท่อน้ำก็จะเป็นระบบ ยู พี วี ซี นะครับ ก็สามารถทนต่อการกัดกร่อนทนแรงดันได้สูงนะครับ อายุการใช้งาน ทนนานนะครับ ชุดควบคุมนะครับ ก็จะเป็นชุดควบคุมด้วยระบบตู้ control ไฟฟ้านะครับ เป็นระบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ควบคุมด้วยระบบรีเลย์นะครับ ก็จะมีปุ่มสวิตช์นะครับ เปิดปิดเครื่อง สาม ปุ่มนะครับ ก็จะมีสวิตช์ควบคุมปั๊มน้ำดิบนะครับ แล้วก็สวิตช์ auto flushing แล้วก็สวิตช์ควบคุมปั๊ม High Pressure นะครับ ในระบบนะครับก็จะมีระบบ Pressure Switch เพื่อ Safety นะครับ เช็คแรงดันน้ำดิบเข้ามาใน ในระบบปั๊ม High Pressure นะครับ มีระบบป้องกัน ไส้กรองตันด้วยระบบ High Pressure นะครับ ส่วนในตู้นะครับก็จะเป็นระบบรีเลย์นะครับ ก็จะมีชุด Timer Magnetic นะครับ แล้วก็ ชุด ควบคุมนะครับ การทำงานของเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นภายในของเครื่องนะครับ ก็จะมี flow meter นะครับ เพื่อวัดอัตราการไหลของน้ำดีน้ำเสียของระบบ อาร์ โอ มีเกจวัดแรงดัน น้ำเข้านะครับ ของปั๊ม High Pressure แล้วก็ปั๊มน้ำดิบนะครับ ชุดนี้เหมาะสำหรับอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ต้องการน้ำดื่มที่บริสุทธิ์มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานผลิตน้ำดื่มนะครับ หรือว่าโรงงานที่ต้องการใช้น้ำ อาร์ โอ ที่สะอาดมากๆนะครับ ในอุตสาหกรรมอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ ราคานะครับเรามาโปรโมชั่นจากราคาปกตินะครับ หนึ่งแสน หกหมื่นบาท ลดเหลือ หนึ่งแสนสาม